Cookie Run Kingdom กับผมอีกแล้ว นะครับ มาก็ผมก็ห่างหายจากเกม Cookie Run Kingdom ไปตั้ง 12 วันเลยนะ เนื่องจากการไปรอดอใช่ไปรอดอ มาสุ่มค่ายรอดอ แม่ง ไปตั้งหลายวันเลย ทำไมถึงต้องปิด ผมปิดตอนนี้ผมปิด เสียงเพลงในเกมไว้นะผมจะเปิดแค่เสียงเอฟเฟกต์ แค่นั้นเพราะว่าแบบ คลิปที่แล้วแม่งโดนลิขสิทธิ์ กูไม่ได้พูดเล่นกูโดนลิขสิทธิ์จริง เชียแม่งโดนร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์ซะงั้น มาสุ่มขำๆกันเถอะมาสุ่มพอได้เล่นนะ ไม่เปิดเพลงด้วยกูไม่เปิดเพลงเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์นะ มา40,000อาจจะได้เก็บเพิ่มก็ได้เพราะมีอันนี้เยอะอยู่ โอ้โหตกใจหมด เฮ้ยได้บ้านมาหนึ่งหลังว่ะ ตอนนี้ขาด4ตัว โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกลือ โอ้แม่งไม้นี่เกลือจริง ความหวังเลยเหรอวะ เกลือไหมเฮ้ย ตัดอย่างนี้ขอตัวใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่แว่นมีซ้ำแล้วเนี่ยเลย
행 복해 주 셔야 해요. 알 겠 죠?
ฮะ เฮ้ยแค่ผมเรามีความสุขผมก็พอใจแล้วเฮ้ย ชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยไอตัวอะไรอ่ะ อ๋อพี่จีมิน
사랑합 니다. 여 전히 앞으로도.
อ๋อได้พี่จีมินมา ตัวอะไร เกลือ เกลือ โอ้เกลือ เกลือ โอ้เกลืออีกแล้ว ขาดอีก 1,200 กูจะได้คอสตูมไม่มีพวก ตัวละครจริงๆของเขาอยู่ไหนวะอันนี้เป็น เหมือน skin หรือเปล่าพวกนี้ ตัวจริงนี่ไง ตอนนี้ขาดอีก3สำหรับ BTS นะครับผมขาด3เพราะว่าผมได้ใหม่เพิ่มมาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ ของใหม่มาด้วยนะเหมือนจะเป็นนี่ใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยเดนี้ใหม่มาหนึ่ง วางไปหนึ่ง เป็นโน วางไป ถ้วย วิน่ารักนะนี่ทำไปเล่นไป วางไปนะฮะ มะเขือเทศ ตู้ยังไม่มีนี่ ตู้วางไป วางมั่วๆเลยนะจากเราจะไม่ได้จัดแบบ ไม่ค่อยเป็นระเบียบอยู่แล้วผมไม่ได้ ผมชอบแบบอย่างนี้อยู่แล้วผมชอบแบบมีแบบ อีเวนต์ต่างๆมาวางรวมกันนะผมชอบอย่างนี้อยู่แล้วนะผมไม่ได้แบบชอบแบบระเบียบแบบ อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะ ได้อะไรเพิ่มไหม คุกกี้โอ้ได้นี้เพิ่มนี่ ที่จริงผมมาฟาร์มผมว่าผมจะไปฟาร์มมาอีกสักหน่อยอยู่นะ ใน จีมินเคลียร์ประกาศจับ3ด่านพอดีเลย ยังไม่ได้เคลียร์เนี่ย พี่จีมิน เอาด่านให้มันรีได้ดีกว่า วันนี้วันเสาร์แล้วนะอีก วันจันทร์นี่ก็จะได้เปิดเทอมแล้วไปรดอมาเหนื่อยมากเลยรอบนี้
공연하는 게 제일 재밌어요.
ผมไปตั้ง10ไม่ใช่12นะ11วัน ไปมา11วัน ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนใหม่ๆด้วย <coughs> ไปเดี๋ยวหาก่อน นี่ใช่ไหมนี่พี่จีมินใช่ไหม ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
우리 더 자주 만나요?
นี่ไม่ใช่ เซนตา ตอนนี้เรามีอยู่5แล้ว5ตัว มาเรามาฟาร์มประกาศจับกัน ง่ายๆเลยเราจะไม่เสียเวลา นี่อย่างนี้เลย เราบางคนไม่ชอบเสียเวลากับเรื่องแค่นี้อยู่แล้ว เขาบอกว่าบัฟของพวกไอ้ พี่ๆ BTS ในเกมนี้เนี่ยเป็นบัฟที่ดีนะ เขาบอกว่าเป็นตัวดี ตัวบัฟที่ดีเลยแหละ เอ้าทำไมผมว่าผมเอาไปเล่น ฮะ โอ้ยไม่สามารถใช้ย่นเวลาได้โอ้ยลืมอ่าน ไม่เป็นไรเงื่อนไขถือว่าเราได้ทำแล้วก็ยังดี แต่ค่อยทำแล้วกัน มาซูมอีกครั้งหนึ่งพอเพราะว่าคลิปนี้เราจะไม่ยืดยาวกันละ เราไม่เล่นเติมนะเราอุ้ยเฮ้ยสวยนะทำไปเล่นไป โอ้ตกใจหมด รอบสุดท้ายขอละโอ้ไม่ออกเลยนะ รอบนี้ถือว่าเกลือไหมผมถือว่าไม่เกลือแล้วกันเพราะอย่างน้อยเราก็ได้ตัวใหม่เราขาดอีกแค่3ตัวเท่านั้น ไอ้นี่มีเยอะดีวะ นี่มีอย่างเยอะเลย แรกที่ไม่คุ้มที่สุดน่าจะเป็นรุ้งเลยแหละกับไอ้พวกไอ้เนี่ย หินเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ฟีนองเซียนี่น่าปั้นอยู่ผมว่าผมจะปั้นมาเล่นอยู่ เดี๋ยวรอดูก่อน ตอนนี้ในผมจะเล่นเป็นส่วนของ arena ตรงเนี้ยเนี่ย Kingdom Arena เนี่ย ผมอยู่ในส่วนของด่าน เพชร2ใช่ปะวะใช่เพชร2ไหมอันดับ วันลีเพชร2ไม่ใช่เพชร2เพชร3 Diamond 3เนี่ยไงเพชร3แต่เราจะมาลองตี กับคนนี้ดูก่อน ส่วนใหญ่เจอแต่ต่างชาตินะไม่ใช่ไม่ค่อยเจอคนไทยหรอก
รับรองว่าต้องเป็นการเดินทางที่แสนสนุก
ไม่ค่อยเจอคนไทยหรอกนะส่วนใหญ่จะเจอแต่ คนจีน กับคนญี่ปุ่น ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ
การ
เราก็
พิทักษ์
ตั้ง
ก็ไร้ประโยชน์ เป็นหน้าที่ข้า
แรงเหมือนเรา
ไปก็ไร้ประโยชน์ การพิทักษ์ ถอยไม่ได้แล้ว เป็นหน้าที่ข้า
สวยชนะไปในเกมนี้ ก็ถามว่า GG ไหมก็ถือว่าไม่ GG นะ
กองทัพของพวกเราแข็งแกร่งจริงๆ
ก็ถือว่าไม่ GG นะเกมนี้ บอลเล่นนี่รู้สึก 2-3 ตาเลยก็เพราะผมส่วนใหญ่ผมจะสุ่มแต่แค่คุกกี้บางครั้งก็เบื่อเหมือนกัน บางครั้งก็อยากโชว์ชีวิตประจำวันที่ผมเล่น ให้ดูเหมือนกัน มาทีมนี้ ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้
ข้าจะปกป้องฝ่าบาทอย่างใกล้ชิด
อาจจะไม่ไหวก็ได้นะ แต่เราก็มาเล่นเพื่อแบบมาเล่นแบบไม่ได้จริงจังเท่าไหร่
การพิทักษ์ ประโยชน์ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เป็นหน้าที่
โอ้ยโดนโอ้ยโอ้โหตัวเป่ายับเลย
แห่งท้องทะเล
โอ้ย มีโอกาสชนะอยู่
ถอยไม่ได้แล้ว
มันแห้งบ้าเลยเนาะ ก็เลยเอาแต่นอนร้องไห้ชนมันชนมัน
พลังแห่งท้องทะเลถอยไม่ได้แล้ว
สวยเฮ้ยชนะ <laughs> เลือดเหลือหนึ่ง <laughs> อุ้ยทุเรศทุลักทุเลมากเอ้ยชนะได้ไงวะ
อาณาจักรดาร์กโกโก้ จงยั่งยืนสืบไป
<laughs> โอ้ย ผม พูดตามตรงเลยสำหรับผม ผมอาจจะแบบไม่มีประสบการณ์การเล่นมากแต่ผมบอกตามตรง ที่ผมเล่นมาเนี่ยตัวที่ผมว่าโกงๆเลยนะคือชาวผมว่าผมจะปั้นแทนโฮลี่อยู่ เดี๋ยวต้องรอมีของสักหน่อยชาว ตัวที่สองเลยก็คือตัวนี้เลย เนี่ยปราชูก้าถือว่าโกงมาก เห็นไหม คือการพุ่งอ่ะพุ่งจะพุ่งไปตีข้างหลังแล้วก็กลับมาชนสร้าง damage ที่เยอะมาก แล้วก็ตัวนี้เลย อภิมหาตัวใบ คุกกี้ยูนิคอร์นใบดีมากเลยใบแบบใบจัดๆเลยอ่ะ ใบแรงแรงใบดีมากนี่แหละตัวที่ผมให้ดีๆเลยนะ ที่เหลือก็นี่ก็พอใช้ได้ <coughs> เป็นตัวสร้าง damage เหมือนกันแรงด้วย นี่ม้าป่านี่ยิ่งหนักเลยฟินองเซียพอได้เหมือนกันฟินองเซีย นี่ก็ตัวฮิวตัวห้องสมุดแล้วก็ BTS เลยนะทั้งลายเลยเนี่ยโกงทุกตัวผมบอกตามตรงเลย แต่ผมยังไม่ใช้หรอกเดี๋ยวรอของปั้นอีกสักหน่อย เฮ้ย ทำไมทีมมันน่าสู้กับทุกทีมเลยวะ มาลองกับทีมนี้สิ
ลองแสดงฝีมือสักหน่อยดีไหมนะ
แสดงก็ดีนะ แต่ไม่ได้แสดงเลยอะ ส่วนใหญ่จะปั้นมาฮิวนะพวกนี้ปั้นมาฮิวปั้นมาอะไรเนี่ย เล่น
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ไปก็ไร้ประโยชน์ถอยไม่ได้แล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ใจจะนำทาง
เป็นหน้าที่
โฮลี่มันไม่เปิดโล่อะ อ๋อทีนี้ก็ตี
แสงสว่างจงนำทาง
โอ้ยมันไม่ได้ตีอ่ะโอ้ย
ได้
แพ้เลย เกมนี้
ยังไหวอยู่แท้
เนี่ยฟีนองเซียเนี่ยตัวที่น่ากลัวมากหนึ่งตัวเลยนะที่น่ากลัวจัดๆเลย ผมให้ในเกมที่ดีมากฟีนองเซียเป็นตัวที่น่ากลัวจัดๆเลยถ้าสมมติเล่นจริง มาเจอทีมนี้ก่อนดิ
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
ฟีนองเซียเนี่ยเป็นตัวที่โกงมากเลยผมบอกตามตรงเป็นตัวที่แบบ อย่างโกงอ่ะ โฮลี่มันกดชนไม่ได้นะมันไม่รู้เป็นไรนะ ไม่ทราบเหมือนกันทำไมโฮลี่เขาถึงไม่ชนกัน หรือว่าเขาอาจจะล็อกตัวหลังไม่ชน ว้าย ว้า
เป็นหน้าที่ข้า
ทีเดียว โอซิก้า เอาพิซซ่านะเฮ้ย
ประโยชน์
โอ้ยโดน ตายโอ้โหจบเลยเกมนี้
ตายไม่ได้
โอ้
เราสหาย
โดนฟีนองเซียลบจัดเลยอ่ะ โอ้โห ยูทูบมึงเด้งมา YouTube ทำไม
มีพญาเหยี่ยวยักษ์คู่ผัวเมียบินมาไล่จับผู้คนในเมืองไปกินเป็นอาหาร
โอ้ ย
พวกยักษ์พวกผีมากมายเนี่ยนะครับ
กูไม่อัดคลิปแม่งแล้วไอ้ขี้ อ่ะแม่งเอ้ยดีดมาคลิปยังไงวะเนี่ย
ปลอดภัยดีไหม
มา ขอจบคลิปเลยกันก่อนมันจะอุบาทกว่านี้ ผมต้องมาหาของปั้นก่อน เจอฟินองเซียเนี่ยแบบสู้ยากมากเลยอะฟินองเซียอะไรเงี้ย มาสักตาที่แม่งเนี่ยแบ็คโพก็ใบดีแบ็คโพเป็นตัวที่น่ากลัวมาก บอกตามตรงแบ็คโพเป็นตัวที่โคตรเก่งเลย ตัวที่แบบ ถ้าสมมุติได้มาในทีมเนี่ยแบบจะเป็นตัวที่แบบ เป็นน่าจะเป็น legendary ที่ดีมากดีที่สุดในเกมตอนนี้เลยมั้ง แบ็คสำหรับแบ็คโพนะ แบล็คโพ กี้ดีๆตอนนี้มันมีเยอะมากแต่ผมยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะได้แค่ตัวแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไหนว่าเช่นอ๋อเกมไม่มีเสียงอีก
ถ้ารู้ว่าอสุรกายเค้กพูดคุยอะไรกัน คงจะเอ็นดูจนสลบไปเลยก็ได้
โอ้โหแม่ง การพูดแต่ละตัว นี่ไงแบ็คโพ ดีมาก ตัวที่ดีมากแบ็คโพ ไอ้นี่ก็ถือว่าดีนะตัว ราชินีน้ำแข็งดาร์กโกโก้ ตัว damage ที่ดีมากเหมือนกันแต่ว่าตัวที่ผมอยากได้จริงๆคือตัวนี้ damage แรงมากบอกตามตรง เป็นตัวที่ damage โคตรแรง ถ้าสมมุติโดนจังๆอ่ะโคตรแรงเลย combo กับแบ็คโพนี่แบบโอ้โหเจอทีร้องเลยอ่ะ combo กับแบ็คโพเนี่ยแบบทีเดียวแบบร้องเลยอ่ะแบบ มึงตัวบ้าเลยมึงแรงยังวะ ตัวอะไร คือตั้งแต่ผม คือแบบเล่นคุกกี้รันมาแบบตัวพวกนี้แม่งโกงมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ตกไปแล้วฮะเดี๋ยวมันก็โดนปัดตกไปผมว่าในอนาคต ก็จะโดนปัดตกไปเองแหละผมว่ามันไม่มีตัวไหนที่ยั่งยืนหรอก พูดตามตรงเลยไม่มีตัวไหนเกิดมาแล้วไม่ตก meta ผมบอกตามตรง ในเกมคุกกี้รันคิงดอมเนี่ยไม่มีตัวไหนเกิดมาแล้วไม่ตก meta อันนี้ ศึกผู้พิทักษ์ เดี๋ยวค่อยเล่น มาเรามาตีกิวก่อนตาหนึ่ง แล้วก็รีบจบเลย มีตัวไหนเลือดน้อยบ้างโอ้มังกร เอามา เอาไอ้นี่เนี่ยน่าจะตีตายอยู่นะ3 ดาบ3 ดาบตึงๆ3 ดาบตึงๆมา เสียงแบบโคตร
เป็นหน้าที่ข้า ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์ถอยไม่ได้แล้ว
กดฮิวก่อนไม่จะกดฮิวอ่ะไม่กดฮิวก่อน
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
เลยไม่ตัว
การแห่งการพิทักษ์ ถอยไม่ได้แล้ว
ตายแค่ตายเข้าตาย นี่ไง แรงมาก เดียวตายนี่มีตัวฮิว เดี๋ยวได้ทีมกู โอ้หมดเลย เสียงโอ้โหเสียงไอ้ตัวนี้เพิ่มเลือด รีบฆ่ามังกรเถอะวิน เดี๋ยวผมว่าผมไปหา ตานกฮูกมาดีกว่าแต่ว่าเลนนกฮูก ไม่ต้องไปหาหรอกกูมีอยู่ <coughs> ผมบอกเลยตอนนี้ตัวที่ ผมบอกตามตรงผมมีตัวหนึ่งจะบอก <coughs> จะมาสงครามกิว มีอย่างหนึ่งจะให้ดูอยากให้ดูมากๆเลย ผมอยากให้ดูตัวที่แรที่สุดใน Cookie Run Kingdom อ่ะ ส่วนแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมีแล้วแหละแต่เขาไม่ค่อยใช้กันหรอกนะ แต่ว่าผมบอกตามตรงเป็นตัวที่หายากมากแต่สมมติคุณไม่อยู่กิวสูงๆ นั่นก็คือคุกกี้รสชูครีม ใช่ชูครีม ตัวที่หาโคตรยากเลย ยากมากบอกตามตรง เนี่ย ผมเคยสุ่ม100 ครั้งเลยนะแล้วไม่ได้ด้วย เนี่ย ออกแค่หิน3 อันนะคิดดูโอ้ยชีวิตอันนี้ออก2 อันเลยเหรอ โอ้ย มา คือแม่งออกยากมาก เปลี่ยนแบบน่าเกลียดมากเลยโคตรออกโคตรยากเลยแม่งสุ่มกูสุ่มไม่เคยได้เลย กูสุ่มมาประมาณสองเกินเป็นพันครั้งอะ ไม่ออกเลยชูครีมกู ได้แค่เศษอะบางครั้งไม่ได้เศษได้ซ้ำมาสุ่ม100 ครั้งอะสุ่ม100สุ่มอะไร ไม่ได้เศษนะส่วนใหญ่จะได้แค่ตานกฮูก ค้างไอ้เหี้ย มึงค้างเข้าไป ไม่อะ สุ่มไม่หมดไอ้เคลียร์ให้หมดนะเราไม่อยากให้มันเหลือในคลิป ไม่ชอบไอ้ของเหลือเว้ย คนโรคจิตอย่างนี้แล้ว หินมึงยังไม่ครบอีกเหรอเนี่ย โอ้ยชูครีม คุกกี้เวนชูครีมคุกกี้เวน เป็นคุกกี้ที่หายาก เหี้ยเลยใช้คำว่าเหี้ยเลย หินอีก2 อันที่ตุมันก็ไม่ออกให้กูโอ้โห อี เป็นคุกกี้ที่หายากมากมา ขอจบคลิปนี้ไปเลยแล้วกันละ <laughs> ก็ขอจบคลิปนี้ไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับไปละ บาย